สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยค่ะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันนะมาค่ะวันนี้เช้านี้เป็นวันทำงานวันแรกขอให้ทุกคนมีความสุขในวันทำงานนั่นเองนะคะเหมือนราชสีห์นั่นเองมีความสุขอยู่กับตัวเองตลอดเวลานั่นเองค่ะเช้าวันใหม่ที่สดใสนะคะเริ่มวันใหม่แห่งรอยยิ้มที่สดใสเราก็เลยตั้งชื่อ random ว่าเบื้องบน สายใดที่ได้ยินนะคะสิ่งที่คุณอธิษฐานขอพรไปเบื้องบนสายใดที่ได้ยินคำอธิษฐานของคุณไปนะคะแล้วท่านอยากจะมาสื่ออยากจะมาบอกอะไรกับคุณณช่วงเวลานี้เบื้องบนสายใดคะที่ได้ยินคำอธิษฐานขอพรจากคุณและนะคะท่านกำลังจะมาบอกคุณในเรื่องใดณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะนี่คือเบื้องบนสายใดคะที่ได้ยินคำอธิษฐานขอพรจากคุณแล้วแล้วท่านกำลังจะมามอบให้คุณนั่นเองค่ะมาค่ะณตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณจะได้รับรู้รับทราบว่าเบื้องบนนี้เป็นเบื้องบนแบบไหนนั่นเองค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความอ่อมความยมห้าถ้วยตอนนี้คุณเศร้าคุณอ่อมคุณยมคุณโฟกัสแต่เรื่องความทุกข์ทั้งที่จริงคุณมีความสุขอยู่นะคะแต่คุณเลือกที่จะโฟกัสความทุกข์ท่านมองเห็นสิ่งที่คุณอธิษฐานมีทั้งข้างบนและข้างล่างมีทั้งเบื้องบนสายเบื้องบนและก็สายเบื้องล่างก็และข้างบนนั่นเองนะคะนี่คือห้าถ้วยนะคะแล้วนี่คือสามไม้เท้าสามไม้เท้าคือโอกาสใหม่ๆคุณอยากมีโอกาสใหม่ๆมีชีวิตใหม่ๆเส้นทางสายใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงให้คุณเลิกอ่อมเลิกยมแล้วกับอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันเรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันเท่านั้นเองค่ะเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจตัวเอง ห้าดาบคุณอาจจะผิดหวังเรื่องบางสิ่งบางอย่างหรือตอนนี้เวลานี้คุณนั่งรถไปทำงานคุณขับไปรถไปทำงานคุณลองมองข้างทางสิคะถนนหนทางที่คุณนั่งรถไปมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาไม่สามารถเทียบกับคุณได้เลยคุณยังมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขาหลายๆเท่าหรือนะคะคุณขับรถหรือว่าคุณนั่งรถ BTS มีหลายๆคนเขายังไม่สามารถเทียบบารมีคุณได้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งใหม่ๆที่คุณจะได้รับโอกาสทางด้านการงานโอกาสทางด้านความสุขที่คุณจะได้รับนับจากนี้นั่นเองนะคะถ้าคุณปรารถนาอยากซื้อที่ซื้อทางคุณปล่อยวางคุณปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระ แล้วคุณจะได้รับโอกาสนั้น ตอนนี้เวลานี้เบื้องบน กำลังมองคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นเบื้องบนหรือเบื้องล่างนะคะ ท่านมองคุณอยู่แล้วท่านตอนนี้เวลานี้สายตาของท่านที่จับจ้องมามองคุณท่านอยากบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งที่คุณปรารถนาจะเป็นจริงไหมคะ ต่อค่ะ นะคะ ตอนนี้8นะคะ คุณไม่ได้หลุดพ้นออกจาก ไม่มีใครทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของตัวเอง ภพตนุของคุณครูคุณอะเป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่คิดเยอะนะคะ ถ้าคุณปล่อยวางเรื่องบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ คุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อให้คุณไปปล่อยปู108ตัว ต่อให้คุณไปปล่อยปลาไหลนะคะ 10,000 กว่าตัวนะคะ ตราบใดที่จิตใจคุณยังห่อเหี่ยวอยู่ คุณก็ไม่สามารถได้หลุดพ้นออกจากวิบากกรรมนี้ได้ สิ่งที่ท่านมาเตือนคุณนั่นเองนะคะ นี่คือภพตนุของคุณ ตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้ แม้คุณจะรวยล้นฟ้า แต่มีคุณก็มีความทุกข์อยู่ในใจ แม้คุณจะ มีอำนาจวาสนาอยู่ในใจ แต่ก็เหมือนมีไฟสุมทรวงในชีวิตคุณนั่นเองจริงไหมคะ เรารู้ว่าคลิปนี้เป็นคน บางคนเป็นคนที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่เข้ามาดู ปล่อยตัวปล่อยใจตัวเองให้หลุดพ้นนะคะ การโฟกัสที่การงานโฟกัสในหน้าที่ของคุณที่คุณเป็นอยู่เท่านั้นพอค่ะนะคะ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นี่คือสิ่งที่คุณจะปลดล็อกตัวคุณได้ก็คือตัวคุณเองเท่านั้นพอค่ะ ต่อค่ะ นะคะ คุณมีความเป็นกังวล นี่คืออะไรคะ ความขัดแย้งในเรื่องการงานที่คุณเจออยู่ในขณะนี้นะคะ ที่คุณไม่ยอมปลดล็อกได้ก็คือความมีอีโก้ บางคนมีปัญหาในที่ทำงาน ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ คุณอยากจะปลดล็อกเรื่องนี้ออกสักทีในเรื่องการงานเพื่อนฝูงนั่นเองนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างไม่ลงรอยกันในเรื่องบางเรื่อง ถ้าคุณไม่เอาอารมณ์ไปร่วม ห้าไม้เท้าก็แค่ไม้จิ้มฟัน มองอย่างนี้นะคะ แล้วนี่คือสิ่งที่เบื้องบนท่านมาบอกคุณนั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายด้วยตัวคนเอง คุณมีความสามารถที่หลากหลาย จงมองหลังอดีตไปสิคะ คุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้ว นับจากนี้ตอนนี้แค่เรื่องนี้มันก็เป็นแค่เรื่องสมมุติ แค่เรื่องชั่วขณะชั่วคราวเท่านั้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้นะคะ ให้โฟกัสในเรื่องเงินในเรื่องความสุข คุณปรารถนาจะมีเงินจะมีทรัพย์สิน หรือว่าคิดจะนำเงินไปลงทุนบางสิ่งบางอย่างเลยก็เกิดข้อขัดแย้งในสถานที่ทำงานหรือหุ้นส่วนก็ตามแต่ให้คุณเข้าใจเลยว่าเขาก็มาเตือนในสติที่ดีชะลอไว้ก็ได้นะคะแล้วก็อย่าใช้อารมณ์ในการโต้แย้งกับหุ้นส่วนคุณหรือว่าบริวารลูกน้องคุณก็ตามคุณเป็นคนที่รักและหวงแหนเงินมากๆนะคะเป็นคนที่ใส่ใจเงินดีมากค่ะและตอนนี้เวลานี้เบื้องบนนะคะสายนะคะทั้งสายบนสายล่างนะคะมาบอกคุณให้คุณได้ปล่อยวางเรื่องทุกเรื่องราวด้วยตัวของคุณเองนั่นเองต่อค่ะ5โอ้โห4 5นะคะให้คุณรู้จักอดออมเงินตอนนี้คุณอดออมจนไม่รู้จะอดออมยังไงแล้วแม่หมอนะคะบางท่านนะคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากเลข5และเลข5นะคะการเงินนะคะตอนนี้สภาวะของคุณคุณประหยัดมาก ประหยัดแล้วก็นะคะมีบางคนมีความขาดแคลนคุณกำลังจะได้เดินออกมาจากความขาดแคลนให้คุณรู้เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้ คำที่คุณอธิษฐานขอพรให้คุณได้หลุดพ้นออกจากปัญหาอุปสรรคในเรื่องการงานและในเรื่องการเงินให้มีคุณมีเงินเก็บมีเงินออมมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลข5นะคะอุปสรรคหนักหนาของคุณถ้าคุณไม่มีอุปสรรคหนักหนาครั้งใหญ่ขนาดนี้คุณจะไม่ได้ไปขออ้อนวอนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคลิปนี้จะไม่ได้เด้งไปหาคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ องค์เรารู้แล้วนะคะว่าองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นใครองค์ศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนสายตาที่ท่านจับจ้องคุณเป็นผู้มีอำนาจวาสนานะคะบารมีสูงส่งเป็นเทพองค์ใหญ่นั่นเองคุณจะได้เดินทางนับจากนี้บางคนจะได้เปลี่ยนแปลงงานของคุณคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศบางคนได้ทำงานอยู่กับต่างประเทศได้ทำงานเกี่ยวกับนะคะ government เกี่ยวกับ ราชการของการค้าระหว่างประเทศนั่นเองนะคะบางคนจะได้เจ้านายเป็นคนต่างชาติแต่บางคนนะคะนี่คือนะคะ เทพเบื้องบนนะคะชั้นสูงชั้นใหญ่ สายใดเหรอคะสายเทพข้างบนเลยค่ะตอนนี้เวลานี้ท่านมาทดสอบจิตใจท่านมาทดสอบพลังงานคุณและอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่นะคะมีบุญวาสนามาแต่เก่าก่อนแล้วคุณก็เลยเจออุปสรรคปัญหาแบบนี้นั่นเองต่อค่ะแล้วตอนนี้เวลานี้ท่านอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะเมื่อคุณได้เข้าใจได้รู้คลิปนี้แล้วว่าคุณจะต้องดำเนินการอย่างไรตอนนี้เวลานี้ท่านได้ยินคำอธิษฐานของคุณหรือไม่ Oh my god ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเรื่องราวนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปจัติคุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยมาเนิ่นนาน ไม่มีใคร คุณไม่มีกุญแจดอกไหนสำคัญที่จะมาปลดล็อกชีวิตคุณได้ นอกจากกุญแจสมองของคุณนั่นเอง และจิตใจของคุณนะคะ สมองของคุณจะเป็นตัวปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมทั้งใจของคุณด้วย เมื่อมีสมองและใจประสานกัน คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และตอนนี้เวลานี้นะคะ เบื้องบนก็มาบอกแล้วว่า คุณกำลังจะได้รับการปลดล็อกได้รับความยุติธรรมแบบยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาให้คุณได้ปลดล็อกเรื่องราวที่คุณเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน เรื่องสุขภาพร่างกาย เรื่องความรัก เรื่องการสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณไม่ยอมตัดใจสักทีนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะได้เดินทางเรื่องการงานจะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ ถ้าเป็นเรื่องการงานคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ตำแหน่งงานนี้เป็นตำแหน่งที่คุณได้มาด้วยความบริสุทธิ์ บางคนอาจจะมองว่าคุณได้ตำแหน่งมางานนี้ได้ตำแหน่งใหญ่กว่าเพื่อนใหญ่กว่าคนอื่น เพราะคุณได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์แต่จริงๆแล้ว คุณได้มาด้วยความบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ถึงใครจะมองคุณว่าเป็นยังไงได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์ แต่คุณได้มาด้วยความสามารถของคุณเอง นั่นเองถ้าคุณไปสอบราชการ คุณก็จะสอบติดด้วยความสามารถของคุณล้วนๆนั่นเองต่อค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้าสอบราชการก็สอบติด ถ้าเป็นราชการคุณจะได้ปรับเลื่อนขั้นตำแหน่งมีการโยกย้ายถิ่นฐาน ได้การเดินทางไกลๆนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ในนะคะ Knight of Wands แล้วก็ Knight of Swords คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นผู้นำที่ดี มีความฉลาดหลักแหลม และก็ไม่เคยคดโกงใคร ไม่ยอมเสียเปรียบใคร เป็นคนฉลาดและไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคุณง่ายๆ นี่คือตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณมีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยานนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จคุณนะคะ คุณเจออุปสรรคและปัญหามามากแล้ว นับจากนี้โอกาสใหม่ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะกำลังจะมาประทานพรให้คุณคือความสำเร็จในด้านการงาน โอกาสใหม่ๆที่คุณได้ก้าวเข้าสู่นะคะ ชีวิตแห่งความเจริญรุ่งเรืองแล้วนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ คุณคือลูกหลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ เบื้องบน นะคะสายเทพ มาปกครองคุณมาช่วยเหลือมาเป็นดวงนะคะเป็นผู้หนุนดวงชะตาชีวิตของคุณให้ดวงชะตาชีวิตคุณได้ดีขึ้นคุณจะเจอทางลัดเส้นความสุขในชีวิตนะคะคุณที่เคยเจออุปสรรคตอนนี้เวลานี้มันอ่อมมันยมเหลือเกินคุณจะได้หลุดพ้นจากอุปสรรคที่คุณเจอณตอนนี้เวลานี้เพราะมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่คุณจะเจอเส้นทางลัดเส้นชัยที่เร็วกว่าคนอื่น แม้ว่าตอนนี้อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอนะคะแต่มันแค่ขี้ประติ๋วเพราะโอกาสข้างหน้าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณกำลังจะก้าวเข้ามาและจะก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะต่อค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ9ถ้วยคุณจะมีบริวารลูกน้องที่คับคั่งบางคนถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณอาจจะมีเบบีถ้าแต่งงานแล้วแต่ถ้าคุณมีอายุมากแล้วญาติของคุณพี่น้องของคุณลูกของคุณนะคะอาจจะนะคะมีเบบีให้คุณมีเรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณเข้ามาสู่ครอบครัวคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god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  นี่ค่ะนะคะความมั่งคั่งร่ำรวยความขาดแคลนนับจากนี้นะคะความขาดแคลนคุณจะหลุดลอยไปมีแต่ไพ่มหาเศรษฐีไม่มีบ้านคุณจะเป็นดั่งราชวังคุณเห็นไหมคะนับจากนี้ชีวิตของคุณจะกลับมาเฟื่องฟูเป็นมหาเศรษฐีอีกครั้งหนึ่งมีคฤหาสน์เป็นของตัวเองนะคะ9ถ้วยแล้วก็10เหรียญออกมาพร้อมกันออกมา support กันไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดคนมั่งคั่งร่ำรวยที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาก็ตามแต่คุณจะกลับมามีแบบนั้นและมีมากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำเป็นราชวังเวร์ซายเลยค่ะต่อค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะบางคนบอก แม่หมอหายใจด้วยค่ะเป็นห่วง นะคะบางทีเสียงแม่หมอก็จะแบบ เช้าๆมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนนะคะขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงนะคะมาต่อกันค่ะนี่คือ10เหรียญคุณจะมีเงินเข้าเงินนี้อาจจะเป็นเงินกงสีนะคะที่คุณได้รับส่วนแบ่งที่เป็นส่วนแบ่งมากมายมหาศาลจนลูกจนหลานคุณอยู่ดีๆเงินก็หล่นมาจากท้องฟ้าเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับคำอธิษฐานได้เห็นคำอธิษฐานขอพรของคุณและ ท่านได้ทดสอบนะคะจิตวิทยากับคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนบางคนนะคะทำบางสิ่งที่ลับๆล่อๆนี่คือ7ดาบ7ดาบคืออะไรคะบางสิ่งที่คุณทำอยู่ลับๆถ้ามันทำเป็นเบื้องหลัง แบบแม่หมอเนี่ยทำได้เลย แต่ถ้าเป็นงานทุจริตให้คุณออกมานะคะ ความยุติธรรมคุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นสิ่งไม่ดีอ่ะคุณจะไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ แม้ว่าคุณจะถูกเปิดโปงออกมานั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณทำงานเบื้องหลัง เป็นโปรดิวเซอร์ เป็นคนแต่งเพลง เป็นอะไรก็ตามแต่นะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ อยู่เบื้องหลังเป็นเงา มีแต่เสียงแบบนี้ก็ได้นั่นเองต่อค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะก็7 7 7 7 7 7 อยู่ดีๆ 7 เลข 7 ก็มาทั้ง2อันนะคะ หมายถึงว่าคุณกำลังจะมีโอกาส ท่านกำลังจะมอบรางวัลที่แสนวิเศษให้กับคุณ รางวัลคุณเป็นคนช่างเลือก คุณมีความสามารถที่โดดเด่น คุณเป็นคนเก่งตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะคะ นี่คือ Seven of Cups นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่รางวัลในชีวิตของคุณนะคะ คุณปรารถนาสิ่งใด คำอธิษฐานของขอพรของคุณ จะเป็นไปตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นี่คือนะคะ เบื้องบนนะคะ ท่านกำลังส่งมอบนะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานมาให้คุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ เดเด ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณปรารถนาจะให้คุณได้หลุดพ้นออกจากวิบากกรรมต่างๆ ใช่ไหม ที่เราบอกตั้งแต่แรกแล้ว ไม่มีอะไรช่วยคุณได้ต่อให้คุณไปปล่อยปู 80 ตัว 8 ล้านตัว ถ้าคุณยังมีจิตใจที่ไม่สงบนะคะ ที่มีจิตใจที่ว้าวุ่นปลูกแต่ต้นแห่งความทุกข์อยู่ในตัวเองนะคะ คุณก็จะไม่หลุดพ้น แต่นี่คุณได้หลุดพ้นแล้วค่ะ คุณได้ฝังกบชีวิตที่ไม่ดีเรียบร้อยแล้ว พลังงานที่อ่อมที่ยม คุณได้บอกว่าช่างแม่มันนะคะ เมื่อคุณบอกว่าช่างแม่มัน แต่คุณต้อง คือ เราจะบอกให้ใครบอกว่าช่างแม่มัน มันก็บอกไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน เพราะบางคนยังไม่เจอวิกฤตในชีวิต แต่เราอะเคยเจอวิกฤตในชีวิต แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แล้วบอกตัวเองว่าเราคือคนที่โชคดี และเราก็เป็นคนที่โชคดีในวันนี้นั่นเองค่ะ แล้วคุณเองก็เหมือนกัน คุณก็เป็นคนที่โชคดีในวันนี้เช่นกันนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ท่านจะประทานความสำเร็จวิบากกรรมที่คุณเจออยู่กำลังจบลง เพราะคุณเป็นคนที่มีความท้าทาย เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ไม่เคยคดโกงใครเลย แต่บางสิ่งบางอย่าง มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นมาทำร้ายคุณ แต่คุณก็ไม่ได้สนใจ คุณได้ปล่อยวางเรียบร้อยแล้ว อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใครทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นนั่นเอง นี่คือสัจธรรมของชีวิตนั่นเอง แล้วนี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับ 1 ดาบ พญานกอินทรีจะไม่ชอบอยู่เป็นฝูง แต่พญานกอินทรีจะบินแบบบินที่สูงและบินอย่างโดดเดี่ยวนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานของคุณจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จนคุณคิดว่าแต่กว่าจะประสบความสำเร็จคุณก็เจอวิบากกรรมในชีวิตนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะทำงานหรือว่าไม่ได้ทำงานนะคะ ความสำเร็จที่คุณปรารถนาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายใน1วันนี้จะประสบความสำเร็จอย่างช้าก็แค่1อาทิตย์นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุข นี่คือไพ่นะคะ หน้าปกของสำหรับ The Lover นะคะ ถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่ คุณจะได้คู่ที่เหมาะสม สิ่งไม่ดีนะคะ คนไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณเรียบร้อยแล้ว นี่คือ5ถ้วย นับจากนี้คุณรักตัวเองไปแล้ว The Lover ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ ความสุขครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ถ้าใครมีครอบครัวนั่นเองนะถ้าใครปรารถนาเป็นคนโสด คุณจะได้เจอผู้ชายที่เหมาะสมคู่ควรสำหรับคุณ เป็นผู้ชายที่มั่งคั่งและร่ำรวย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง เป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายคุณจะได้เจอเนื้อคู่ ผู้หญิงที่คุณปรารถนาและคู่ควร เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ที่เร่าร้อนนั่นเอง เหมาะที่จะเป็นแม่ของลูกคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวนับจากนี้คุณปรารถนาจะให้ครอบครัวของคุณมีความสุขนะคะ มีความสำเร็จในชีวิต มีเงินมีทองมีทรัพย์สินนะคะ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้จบแล้ว นี่คือรางวัลแห่งชีวิตคุณ คุณได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างคำอธิษฐานของคุณเป็นจริงแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือเบื้องบนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เป็นระดับขั้นเทพได้ยินเสียงคำอธิษฐานของคุณเรียบร้อยแล้ว และท่านมามอบ แล้วก็สายล่างด้วย นี่คือ The Death The Death คือสายล่างนั่นเองสายยมทูต สายยมบาล และคือสายเทพนะคะ เทพชั้นสูงมาบอกทั้งสองสายเลย ที่เราบอกตั้งแต่แรกนั่นเองต่อค่ะ แล้วนับจากนี้คุณจะได้พบได้เจอสิ่งใดอีกคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ นับจากนี้คุณจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามา คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทาน เราบอกเลยว่าให้คุณทำบุญกับญาติของคุณ กับพี่น้องของคุณ กับพ่อแม่ของคุณ กับพระในบ้านทำดีได้ แต่ทำดีให้ถูกคน บางทีเขาอาจจะสร้างว่าเขาไม่มีเงิน แต่ที่จริงเขามีเงินมากกว่าคุณก็ว่าได้นั่นเองนะคะ นี่คือ6เหรียญ คุณจะได้รับเงินรับทอง ถ้าคุณปรารถนามีเงินมีทองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คำอธิษฐานของคุณเป็นจริง และที่สำคัญอย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ บทสวดนะคะ บทสวดให้กับตัวเอง แบ่งบุญเทวดา ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ10นะคะ10ถ้วย10ถ้วยคือความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณต้องการปรารถนาจะให้ครอบครัวของคุณมีความสุข ครอบครัวของคุณ เพราะว่า7ถ้วยคือรางวัลที่คุณจะได้รับ นี่คือรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3รางวัลที่4สิ่งที่คุณปรารถนา คุณอยากให้ครอบครัวของคุณมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ คุณจะมีบ้านหลังใหญ่เป็นเอเคอร์เอเคอร์ แล้วนี่ลูกคุณก็จะเป็นเด็กดี แต่ถ้าใครเป็นคนโสดครอบครัวของคุณครอบครัวใหญ่พ่อแม่ของคุณ คุณจะเป็นที่รักที่ใคร่ที่เสน่หาของครอบครัวของคุณ เป็นที่ชื่นชม เป็นที่นับหน้าถือตานะคะ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่คุณนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้นั่นเองนะคะ นี่คือนะคะ เบื้องบนกำลังมาประทานพรให้คุณสายไหนล่ะคะ เป็นทั้งสายเทพ เป็นทั้งสายดุนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เวลานี้ความสุขใดที่คุณจะได้รับอีก พรใดจะสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณนับจากนี้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้นี่คือความสุขความรุ่งโรจน์ในชีวิตคุณฝันร้ายในชีวิตคุณได้จบลงแล้ว มีแต่แสงตะวันแห่งวันใหม่เหมือนเช้าวันไหนวันจันทร์วันนี้ แต่ว่าถ้าคุณมาดูช่วงไหน คุณก็จะได้รับโชคในช่วงนั้น นี่คือแสงออร่าในตัวคุณกำลังเจิดจรัส บารมีของคุณได้เปิดแล้ว ความอ่อมความทุกข์ความยมความเศร้าความตมสิ่งที่คุณเจอมานะคะ อุปสรรคนะคะ ความขาดแคลนนะคะ หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งนะคะ อุปสรรคต่างๆที่คุณเจอมา ตอนนี้มันได้จบลงแล้ว คำอธิษฐานขอพรของคุณเป็นจริงแล้วนั่นเอง แต่ละคน บุญภาวาสนาไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ จังหวะชีวิตได้เร็วได้ช้า ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคน และไพ่นี้เป็นไพ่ทั่วไปนี่คือ The Sun The Sun คือความสำเร็จพระอาทิตย์ที่ยิ่งใหญ่ มอบให้คุณแล้วถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้เมื่อไหร่ แสดงว่าความรุ่งโรจน์ในชีวิตคุณกำลังจะบังเกิดขึ้น และท่านได้ประทานพรให้กับคุณเรียบร้อยแล้วเหมือนวันจันทร์วันนี้นั่นเองนะคะ ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะคะถ้าใครนะคะถ้าใครเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นคุณแม่ที่ดีเด่นคุณเป็นนักบริหารที่ยอดเยี่ยมนี่คือ Queen of Pentacles การเงินของคุณคุณปรารถนานะคะจะมีเงินมีทรัพย์มีสินคุณเป็นนักธุรกิจเป็นแม่บ้านเป็นเศรษฐีนีหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ความเก่งความสามารถความสวยความพาวของคุณจะเจิดจรัสคุณปรารถนาเรื่องการเงินคุณจะหาเงินเก่งมากขึ้นธุรกิจการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดเมื่อคุณได้ลงมือทำสิ่งนั้นจะบังเกิดให้มีทรัพย์สินเงินทองตามที่คุณปรารถนาคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนเรียบร้อยคุณได้หลุดพ้นออกจากความอ่อมความยมหรือเรื่องการงานสิ่งที่ทำให้คุณติดขัดในชีวิตคุณได้หลุดพ้นคำอธิษฐานร้องขอของคุณเป็นจริงแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ถ้าคุณต้องการให้ครอบครัวคุณมีความสุขมีความสุขแบบล้นเหลือแน่นอนค่ะเพราะมันขึ้น9ถ้วยและ10ถ้วยนั่นเองไม่มีอะไรจะดีเท่ากับนี้คุณคือโนหนึ่งคุณคือ number one ฝันร้ายในชีวิตคุณจบลงแล้วค่ะต่อค่ะแล้วนับจากนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณอีกคะนะคะนับจากนี้ความเก่งของคุณจะนำพาเส้นชัยชัยชนะมาสู่คุณคุณปรารถนาจะมีบ้านจะมีที่จะมีรถจะมีอะไรก็จะสมปรารถนาแล้วถ้าคุณเป็นผู้ชายถ้าคุณได้ทำงานกับผู้ชายที่มีอายุ50ปีหรือว่าที่เป็นเจ้านายของคุณที่เป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงเข้ามาดูนะคะคุณเจ้านายจะให้ความรักความเอ็นดูกับคุณแต่ถ้าคนที่มีครอบครัวคนที่เป็นผู้ชายคุณจะเจอนะคะคุณภรรยาของคุณจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นนะคะเป็นช้างไม่ใช่ช้างเท้าหลังนะคะแต่เดินไปพร้อมๆกันแต่ถ้าผู้ชายที่เป็นคนโสดคุณจะได้เจอผู้หญิงแท้ที่คู่ควรเหมาะสมที่จะเป็นแม่ของลูกคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ มันจบแล้วค่ะ10ดาบนะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ10ดาบเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง The Death ไม่จบได้ไงคะนะคะมันขึ้น The Death ตั้งแต่แรกแล้วอุปสรรคที่คุณเจอ เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนแท้ที่ไม่จริงใจกับคุณคุณก็ได้เรียนรู้ได้เข้าใจปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างตรรกะในชีวิตคุณคุณได้เรียนรู้อัตตาด้วยซ้ำนี่คือ10ดาบการจบจากเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างแสงตะวันแห่งวันใหม่เกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้คำอธิษฐานของคุณจะเกิดขึ้นจริงภายใน10วันช่วงนี้คือการเปลี่ยนแปลงการชักล้างบางคนเกิดขึ้นภายในวันนี้ด้วยซ้ำนั่นเองนะคะความสำเร็จความปรารถนาของคุณสักใบได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันจบแล้วจริงๆค่ะนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายการไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณได้นำเงินไปลงทุนอะไรนับจากนี้การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาคุณเป็นนักธุรกิจที่ยอดเยี่ยมคุณผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคคุณไม่ให้ใครมาหลอกคุณได้ง่ายๆอีกต่อไป เพราะที่ผ่านมาคุณใจดีไม่ถูกคนเท่านั้นเองการที่คุณใจดีไม่ถูกคนมันก็คือบทเรียนชีวิตให้คุณได้เรียนรู้นะคะชีวิตคนที่มีความหลากหลายมากมายที่เข้ามาหวังผลประโยชน์กับคุณและนะคะมาช่วยเหลือคุณจะมีคนสองคนที่เข้ามาก็คือคนหนึ่งมาหวังผลประโยชน์อีกคนหนึ่งมาเพื่อช่วย support คุณนั่นเองแต่ตอนนี้คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตะวันแห่งวันใหม่แสงแห่งความสุขเกิดขึ้นกับคุณครอบครัวของคุณคุณจะมีโชคมีทรัพย์การเงินคุณจากยาจกคุณจะกลายเป็นมหาเศรษฐีนั่นเองนะคะนี่คือนะคะคำอธิษฐานที่เบื้องบน นะคะไม่ว่าจะเป็นเบื้องบนและยมทูตก็มาบอกคุณมาปล่อยให้คุณได้รับโอกาสนี้นั่นเองนะคะความมั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐีเกิดขึ้นกับคุณจากยาจกกลายเป็นมหาเศรษฐีนั่นเองจากความอ่อนความยมคุณจะเป็นคนที่มีแต่ความสุขเห็นไหมคะความทุกข์หมดไปมีแต่ความสุขเข้ามานี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับวันนี้เวลานี้ไม่เกิน7วันหรือภายในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองนะคะวันนี้เช้านี้แม่หมอไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ